Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here. สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับผมมารู้จักกับตัวของไอเทมใหม่ล่าสุดครับ ที่กำลังจะมีการถูกเพิ่มมาใน patch 3.3 ในวันที่ 14 กรกฎาคมเดือนหน้านี้นั่นเองนะครับ โดยไอเทมใหม่ทั้ง 3 ชิ้นนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่เพื่อนๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ Double P Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ 100%ครับ เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆไหนสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทยครับแบรนด์ gaming ที่มีขายทุกอย่างครับไม่ว่าเป็นโต๊ะเก้าอี้เมาส์คีย์บอร์ดนะครับผมใครสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับอย่าลืมใช้โค้ด Tenguxjin นะครับเพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยนะครับบอกเลยว่าที่นี่นะครับผมไม่มีการแขวนให้ความรู้และเป็นมิตรกันอย่างแน่นอน เพื่อนๆไหนสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามให้ครบถ้วนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าไอเทม 3 ชิ้นนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับไอเทม 3 ชิ้นนี้นะครับผมจะล้วนเป็นไอเทมสำหรับการกดใช้โดยเป็นตัวของรองเท้าทั้งหมดเลยครับ ก็ยกตัวอย่างก็จะเป็นพวก Protobelt พวก Gargoyle พวกล็อกเก็ตอะไรแบบนี้นะครับ พวกรองเท้านะฮะ ซึ่งอันนี้นะครับผมก็จะเป็นไอเทมกดใช้ใหม่ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าไอเทมแต่ละชิ้นนั้นมีอะไรกันบ้าง แต่ต้องขอบอกนะครับผมว่าไอเทมเหล่านี้นะครับผมชื่อนั้นจะยังไม่ใช่ชื่อ final นะครับ ในส่วนของชื่อนั้นถ้าเกิดว่าเข้ามาในเกมเต็มนะครับผมก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวชื่อ หรือว่าคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของคอนเซปต์ไปก่อนเนาะว่ารองเท้าแต่ละอันนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับ มาเริ่มที่รองเท้าชิ้นแรกกันก่อนเลยครับรองเท้าชิ้นนี้นะครับผมมีชื่อว่า Repulsor Enchant ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะมีลักษณะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับซึ่ง Enchant ตัวนี้นะครับผมเมื่อทำการกดใช้นะครับผมจะทำการ knock back หรือว่าทำการผลักศัตรูให้ถอยหลังกลับไปนะครับศัตรูที่อยู่บริเวณรอบข้างของเรานะครับ เมื่อทำการกดปุ๊บจะทำการผลักศัตรูออกไปเลยนะครับ ซึ่งช่วยอย่างมากเลยนะครับผมในกรณีที่เจอเหล่า assassin ที่จะเข้ามา gank ตัวของ ADC ต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับผมที่ทำให้เหล่า ADC หรือตัวละครที่บางๆเนี่ยสามารถหลุดรอดจากการถูกสังหารได้นะครับ เพราะว่ามี assassin หรือว่ามีตัวเข้าทำหลายตัวนะครับผมที่จะต้องล้วงตัวของ ADC อยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่ามีไอเทมชิ้นนี้มานะครับผมจะทำให้ ADC เหล่านี้นะครับผมมีโอกาสรอดชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมที่ ADC หรือตัวละครสำคัญสำคัญนะครับ สมควรจะออกไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับผมจะนำไอเทมชิ้นนี้นะไปใช้สำหรับการต่อคอมโบ ก็สามารถทำได้นะครับ เช่นการ taunt ไปโดนศัตรูนะครับด้วยตัวของเชน และทำการผลักศัตรูนะครับด้วยรองเท้าชิ้นนี้นะครับผมทำให้ศัตรูไปในทิศทางที่กำหนดดีไม่ดีนะครับผมไอเทมชิ้นนี้เนี่ยอาจจะเป็นมินิของ Ultimate Gragas เลยก็ได้นะครับผม Explosive Cask เนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะใช้แทนกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะมีคนทำ combo ว่าเฮ้ยพุ่งไปปุ๊บโดนศัตรูแล้ว taunt ศัตรูเรียบร้อยปุ๊บแล้วกดรองเท้ามาผลักศัตรูให้เข้ามาหาเพื่อนร่วมทีมให้ทำ combo ต่ออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีใครพลิกแพลงไปใช้งานอะไรยังไงบ้างนั่นเอง ไอเทมชิ้นต่อไปครับ Manictron Enchant ไอเทมสายฟ้าสีน้ำเงินตัวนี้นะครับจะให้ความสามารถคือเมื่อทำการกดใช้นะครับผมจะทำการ dash หรือทำการพุ่งไปหาเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ที่สุด พร้อมกับทำการยั่วยุศัตรูที่อยู่ในระยะเป็นระยะเวลาหนึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับผมที่บอกเลยว่าใช้ประโยชน์ได้นะครับผมเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับเมื่อเราทำการกดใช้งานนะครับจะทำการพุ่งไปหาเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ที่สุดไม่พอนะครับและจะทำการยั่วยุศัตรูที่อยู่ในระยะอีก ซึ่งนี่นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นการยั่วยุแบบตัวเดียว หรือว่าเป็นแบบระยะแบบเป็นตัวหลาย ๆ ตัวเนี่ยครับผมบอกเลยว่าเป็น skill ที่เหมือนกับ skill ของเชนเลยนะครับผม skill 3เนี่ยผมบอกเลยครับผมว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถทำแบบนั้นได้จริงๆแบบเป็นยั่วยุแบบว่าเป็นระยะกว้างๆนะครับจะได้เห็น combo ในการต่อ combo กันในการยั่วยุศัตรูแบบเป็นหมู่นะครับผมซึ่งในถ้าเกิดว่าจังหวะมันเกิดได้จริงๆนะครับมีโอกาสที่จะชนะ fight สูงมากๆเพราะมันคือการยั่วยุแบบหมู่นั่นเองซึ่งถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับอาจจะเห็น pro player หลาย ๆ ท่านนะครับออกไอเทมชิ้นนี้มาให้กับตัวเปิดหลาย ๆ ตัวนะครับผมแล้วก็ทำการดึงเข้ามาหาเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วทำการต่อ combo กันอย่างเมามันเลยทีเดียว ซึ่งอะไรแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับก็ต้องมารอดูกันครับว่าไอเทมชิ้นนี้นั้นจะเป็นที่นิยมหรือว่าจะมี pro player นั้นมาทำการใช้งานประโยชน์ต่อไอเทมชิ้นนี้ได้อย่างเต็มที่หรือเปล่าไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับที่จะเพิ่มมาใน patch 3.3 นี้นะครับที่เป็นรองเท้านะครับนั่นก็คือไอเทม Veil Enchant ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะทำการบล็อกตัวของเวทให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมก็คือถ้าศัตรูใช้ skill เวทอะไรก็ตามนะครับผมเข้าหาเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะทำการบล็อกให้ 1 ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าใครคุ้นๆนะครับผมก็ไม่แปลกหรอกครับผมมันก็คือบานชีเวลนั่นแหละครับผมอันเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ออกให้กับตัวของเรานะครับแต่จะเป็นการออกให้เพื่อนร่วมทีมของเรานั่นเอง ก็คือเราซื้อมาปุ๊บเรากดใช้เนี่ยเพื่อนของเราเนี่ยก็จะสามารถได้รับเกราะป้องกันเวทมา 1 ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งประโยชน์ก็คงไม่ต้องพูดแล้วละครับผมเพราะว่าประโยชน์ของพี่แกนะครับผมบอกเลยว่าสามารถกัน skill ได้ 1 ครั้ง ซึ่งนั่นนะครับผมก็น่าจะเหลือแหล่สำหรับการเอาตัวรอดให้กับเพื่อนร่วมทีมพวก ADC หรือว่าตัวบางๆแล้วล่ะครับซึ่งใครจะออกนะครับผมก็คงจะไม่พ้นตัวเหล่า support นะครับผมที่จะทำการถวายเนื้อถวายตัวให้กับเหล่า ADC นะครับการ skill ให้เอย buff นั่น buff นู่น buff นี่นะครับดังนั้นนะครับผมเวลนะครับผม enchant ตัวนี้ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง enchant นะครับผมที่น่าใช้งานมากๆสำหรับ support ที่ต้องการถวายเนื้อถวายตัวให้ ADC หรือว่าทีมนั่นเองครับ ซึ่งคำถามถามว่า 3 ชิ้นนี้นะครับผมมีความน่าใช้งานยังไงนะครับผมบอกเลยว่าแต่ละชิ้นนั้นก็มีความน่าใช้งานในแบบของมันนะครับและบอกตรงๆว่าไอเทม 3 ชิ้นนี้นะครับไม่ได้อยู่ในเกม League of Legends ในเวอร์ชันของ PC นะครับถือว่าเป็นไอเทมใหม่นะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift นั่นเองครับซึ่งเพื่อนๆนะครับผมก็คงจะรู้คอนเซปต์เบื้องต้นสำหรับไอเทม 3 ชิ้นนี้ไปแล้วนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนการอัปเดตอื่นๆนะครับผมเช่นตัวการที่ว่าแชมเปี้ยนตัวใหม่จะมาเมื่อไหร่อะไรยังไง หรือว่าตัวของ skin อะไรต่างๆนะครับผมก็เรียกได้เลยว่าก็จะมีออกมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็รอติดตามที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับยังไงนะครับขอเพื่อนทุกคนนะครับผมเตรียมตัวรับแรงกระแทกสำหรับไอเทมใหม่ 3 ชิ้นนี้ที่เข้ามาใน patch 3.3 ในวันที่ 14 กรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองนะครับไงครับผมเพื่อนทุกคนครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่คิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับหรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า